ตอนนี้เราก็ออกแบบป้ายหาเสียงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งหน้างานจริงกัน
สวัสดีครับ ทุกคนตอนนี้ก็หลังจากที่เราทำงานออกแบบเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาสู่ภาคสนามนะครับ ตอนนี้เรากำลังติดป้ายอยู่นะครับ ให้กับว่าที่ผู้สมัครสสเขต 32 นะครับเสาวณีย์ คงวุฒิปัญญาครับ ก็ ในส่วนเขตตลิ่งชันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแขวงบางเชือกหนังมา ตอนนี้เรากำลังดูทำเล ให้ดีเลยครับ ติดไม่รบกวนพ่อแม่พี่น้องแน่นอนครับ
Let's go! Let's go! Let's go!